เอาละครับ วันนี้ช่องท็อป ห้า อันดับจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินจากบัญชี Forex เข้าบัญชีธนาคารไทย อัปเดตใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ การถอนเงินในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ หน้าจอการถอนมีการเปลี่ยนไปบางส่วนบางหน้านะครับ เช่นไม่มีให้ใส่เลขที่บัญชีธนาคารไทยนะครับ คือต้องไปใส่ในหน้าสุดท้ายเป็นต้นนะครับ จึงอาจทำให้หลายคนสับสนนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองไปดูที่หน้าเว็บกับหน้าโปรแกรมกันครับ ที่สำคัญนะครับ ก่อนทำการถอนทุกครั้งนะครับ ควรปิดออเดอร์ให้หมดก่อนนะครับ ก็คือให้ดูในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือหรือในคอมนะครับ ก็อย่างเช่นของผมถ้ามีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ ก็ต้องปิดให้หมดก่อนที่จะถอนเงินออกไปนะครับ ก็อย่างนี้มีทั้ง buy ทั้ง sell อยู่นะครับ ผมก็อันนี้เป็นผมทำให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่เป็นบัญชี demo นะครับ เราก็ต้องปิดบัญชีทั้งหมดนะครับ ปิด close all ไปเลยนะครับครับ เพื่อที่จะไปถอน อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ วิธีการถอนก็คือเราก็ล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เข้าเว็บไซต์ exness ดอท คอม ตามปกตินะครับ แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ครับสอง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 อย่างนี้นะครับ ต้องการถอนเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ จะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ๋อแล้วก็อ่าของปกติเราสามารถถอนได้ผ่านหลายธนาคารนะครับ อย่างเช่น ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือว่าธนาคาร เอส ซี บี ไทยพาณิชย์เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิสต์ให้ดูข้างๆนะครับ ก็คลิกที่เฟืองนะครับ แล้วก็คลิกคำสั่งถอนเงินนะครับอ๋อแล้วก็ก่อนอื่นนะครับการถอนนะครับ ถอนได้สูงสุดเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามแสน บาทไทยนะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ แต่ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อวัน หมายถึงว่าสามารถถอนได้ สามแสน บาท ต่อครั้ง แต่ว่าถอนกี่ครั้งก็ได้ในหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ในบัญชีผม เอส ซี บี นะครับ มีเงินอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมถอนมาสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ ดูว่าจะเข้ามาแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ ครับ คลิกที่บัตรของธนาคารนะครับ แล้วก็คลิกที่ การชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ให้เลือก บัญชีของเรานะครับ แล้วก็สกุลเงินอันนี้ค่ะคงคงไว้นะครับ แล้วก็ เงินที่ต้องการถอนเป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ผมต้องการถอน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ หกร้อย เหรียญครับ เผื่อไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกถัดไปนะครับ หน้านี้จะยังไม่มีให้ใส่เลขที่บัญชีนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ปีที่แล้วนะครับ จะใส่เลขที่บัญชีที่หน้าแรกนี้เลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะงงนะครับ แล้วก็ไม่กล้ากดต่อนะครับ อันนี้ ให้เราคลิกถัดไปนะครับ นี่ครับ จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่มือถือ นะครับ เป็นระบบ ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ใส่เลขที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ ห้ามบอกเลขที่นี้ให้ใครนะครับ ป้องกันโดนแฮ็กหรือว่า อ่าอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ใส่เสร็จแล้วคลิกยืนยันการถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้น เลขที่บัญชีธนาคาร แล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ถ้ายังไม่เคยถอนครับ ตรงนี้จะว่างๆไว้นะครับ ต้องก็ให้ใส่เลือกเลือกเลือกธนาคารนะครับ เลือกธนาคารที่ต้องการนะครับ แล้วก็ ใส่เลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ
Incoming mail.
อันนี้ตรงนี้สะกดให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็กดยืนยัน เสร็จแล้วนะครับ ก็คือกำลัง ทำรายการฝากเงินไปที่บัญชีของคุณนะครับ ทีนี้โอเค เสร็จแล้วนะครับ พอคลิกตรงนี้ก็จะไปหน้าหลักอย่างเดิมนะครับ นี่คือขั้นตอนการถอนเงินนะครับ ทีนี้บัญชีผมตอนแรกมีอยู่ สามพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าถอนมาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ผมถอนเข้าของ เอส ซี บี นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้าแล้วนะครับ เป็น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ตอนแรกมี สามพันเก้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ เวลาในการโอนเข้าไม่ได้เป๊ะนะครับ ครั้งบางครั้งก็ ห้า นาที บางครั้งก็ สิบ นาทีนะ บางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นตอนสิ้นเดือนนะครับ traffic เยอะของแต่ละแบงค์นะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ไม่เกินนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการถอนเงินนะครับ ถ้าใครอยากมีเงินหมุนนะครับ ก็เทรดหุ้น Forex ให้เก่งๆนะครับ หรือติดตามช่องนี้ไว้นะครับ มีคลิป เด็ดตลอดนะครับ